สวัสดีค่ะ เพื่อนๆหน่อยแม่บ้านบอกต่อนะคะ มื้อนี้จะไปนึ่งข้าวเผอิญมาจับมวยขึ้นมานะคะ เป็นหู้อย่างใหญ่หลวงเลยนะคะนี่คันเอาไปนึ่งข้าวนะคะ มันสิหลุนะคะดิฉันก็เลยว่าสิมาแบบ บ่แม่นซ้อมมวยค่ะ จะมาซ่อมมวยนะคะ ซ่อมมวยนึ่งข้าวนะคะ ก็มีอันนี้นะคะ อุปกรณ์ค่ะดิฉันจะใช้ ผ้าขาวม้านะคะผ้าขาวม้านี่ซื้อมาแล้วก็มาเฮ็ดหน้ากากผ้ามันเหลืออยู่ ก็เลยสิเอามาซ่อม ก้นมวยนี่ เพราะว่า เวลานึ่งข้าวนะคะนึ่งข้าวให้มันสุกแม่นบ่ค่ะต้องมีไอน้ำขึ้นมาในการประกอบอาหารนะคะ ก็เลยต้องใช้ผ้าที่ว่ามันระบายอากาศได้ซึ่ง ผ้าขาวม้านี่คุณสมบัติอย่างดีเลยค่ะ แบบว่าประมาณว่าถ้าอยู่เมืองไทยอาจจะไปหาผ้าขาวบางหรืออะไรจั่งซั้นนะคะแต่ว่าอิฉันอยู่นี่มันบ่มีค่ะก็เลยใช้แบบตามมีตามเกิด เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะ ค่ะสิเห็นนะคะนะ รูใหญ่ขนาดค่ะเนี่ย นึ่งข้าวบ่ได้ค่ะข้าวหลุออกหมดนะคะเนี่ย เราสิเอาผ้า มา แบบนี้นะคะ Hello <laughs> Yes นี่แล้วนะคะเราก็สิ ใช้กรรไกรตัดนะคะ นี่คือว่าสิมาปิดส่วนนี้ให้หมดเลย ค่ะเนี่ยเดี๋ยวอิฉันจะมาตัดสิได้แบบออกมาเป็นกลมๆจักหน่อยนะคะ กลมๆย้วยๆบ่ซีเรียสค่ะเพราะว่าเฮ็ดเอาเองนะคะ บ่ได้เฮ็ดขายให้ไผเฮ็ดให้ใช้ประโยชน์ได้ แบบนี้นะคะ คือจั่งเราจับกระทงน่ะค่ะเพราะว่าก้นมวยนี่มันสิคือกระทงนะคะ มันสิคล้ายๆกระทงนะคะเราก็สิจับ ให้มัน เข้ากันตรงนี้ ทีนี้ฉันก็สิพับ อันนี้เข้าไป เอาเข็มมาเย็บ รอบนี้นะคะ ก็สิใช้ได้ เนาะ จะใช้เข็มที่ว่ามันเล่มใหญ่จักหน่อยนะเริ่มจากตรงนี้ ก่อน พับผ้าเข้าไปนะ เข้าใจ เราก็พยายามเอาเข็มสอดเข้าไปตรงที่มันมีช่อง ว่างระหว่างที่ ไม้ไผ่สานนี่นะคะ ก็สิเฮ็ดให้เฮ็ดงานได้ง่ายขึ้น จริงๆมีอันดีๆอยู่เดะค่ะนี่เอาให้ลูกค่ะ แม่ใจดีเอาให้ลูกค่ะ บัดนี้ไปซื้อใหม่ก็ได้อยู่ค่ะแต่ว่าเราบ่อยากถิ้มเนาะค่ะเนาะมันก็ใช้ได้อยู่แหม เอามาซ่อมมาแปลงนี่ล่ะ ใช้ของให้มันคุ้มค่า บ่แม่นว่าอิหยังก็ซื้อใหม่ซื้อใหม่คนคิดแต่จั่งซี้ล่ะค่ะขยะมันก็เลยล้นโลก แต่ว่าอิฉันนี่เป็นคนชอบซ่อมค่ะอะไรก็ซ่อมได้นะคะ อา นี่ มวย ก้นมวยนะคะ แกะสำเร็จแล้วนะคะนี่ค่ะ เย็บ ห่างๆนะคะ เพราะว่ามันเย็บยากคือกันนะคะเนี่ย ก็บ่เกินความพยายามนะคะเนี่ย เย็บ เป็นกระทงเลยค่ะเนี่ยดิฉันสิมีมวยพิเศษนะคะ <laughs> ก้นลายสก๊อตค่ะนะคะข้างในก็สิ ไปนึ่งข้าวได้นะคะข้าวบ่หลุแล้วนะคะ ก็ต่อชีวิตมวยนี่ใช้ไปได้อีกโดนนะคะมวยนี่ก็ใช้มา 3-4 ปีแล้วล่ะค่ะนี่ อยู่ที่อากาศแห้งนะคะแล้วก็บ่ได้ใช้ซุมื้อนะคะมันก็เลยขาดนะคะก้นมันค่ะ ค่ะก็ง่ายๆนะคะก็ซ่อมกันได้ง่ายๆค่ะไปเฮ็ดสู่หมู่เบิ่งนะคะเผื่อว่าหมู่มีปัญหามีไอเดียว่ามันซ่อมก็ได้นะคะค่ะมื้อนี้ก็มาแชร์กันเท่านี้ค่ะ ซ่อมมวยค่ะบ่แม่นซ้อมมวยเด้อค่ะเด้อค่ะอย่าลืมกดติดตามกันนะคะ ค่ะแล้วพ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ ซ่อมได้ค่ะ